รักคุณเท่าไรก็ยัง
อ่ะสำหรับอยากเห็นหน้าคุณนะครับตามในคอนเสิร์ตเนี่ยจะเห็นว่าลูกเบสพี่กลางนะครับท่อน riff ท่อนนี้ F sharp minor เนี่ยกับลูก riff กีตาร์พี่เสกนะครับจะเล่นแตกต่างกันตรงโน้ตตัวผ่านนะครับไปดูพี่กลางเล่นครับ จะเห็นชัดเลยนะครับว่าพี่กลางเนี่ยจะเล่น อ่าพี่กลางจะเล่นสายเปิด E กับ A นะครับของเบสนะครับดู riff ที่พี่เสกเล่นครับพี่เสกเล่นแบบนี้ เห็นชัดแจ๋วเลยนะครับพี่เสกจะเล่นเป็นโน้ต chromatic ติดกันเลยครับจะไม่มีสายเปิดนะครับ อ่าเห็นไหมครับว่าจะมีตัว F ตัว B flat นะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นโน้ตตัวผ่านครับที่จริงจะเล่นแบบพี่กลางเลยก็ได้หรือเล่นเป็นแบบพี่เสกเลยก็ได้นะครับถ้าเล่นแบบพี่เสกมันก็จะดูแบบเป็น chromatic ติดกันแบบ อ่าก็จะเป็นแบบเนี้ยแบบดู dark ขึ้นหน่อยนะครับเพราะเป็น chromatic ติดกันตามความรู้สึกที่ผมฟังนะแต่ถ้าแบบพี่กลาง อ่าพี่พี่กลางเลยเล่นก็ดูแบบโหดๆขึ้นไปหน่อยนะครับอาจจะลดความ dark ลงนะครับถ้าเราไล่เป็นสเกลโน้ตเลยนะอันนี้วิเคราะห์ตามความรู้สึกผมนะครับผมถ้าเป็น chromatic ทางพี่เสก ถ้าเป็นพี่กลาง อ่าทุกคนลองดูว่าถ้าเราเล่นเป็นโน้ตสเกลอย่างเงี้ยความรู้สึกมันจะแตกต่างกันไหมแต่ว่าถ้าพูดถึงในเพลงตรงเนี้ยมันเป็นโน้ตตัวผ่านแบบแวบเดียวนะครับมันก็เลยสามารถเล่นคนละแบบกันก็ได้นะครับก็ตามนี้เลยมันก็แบบดูแบบโอ้โหเท่อีกแบบนึงเลยนะนะครับเล่นแบบไหนก็ได้อ่ะผมทวนนะแบบพี่กลาง แบบพี่เสก อ่าคลิปนี้ก็มาวิเคราะห์กันสนุกๆนะครับผมสวัสดีครับ